เสียงพิณโศกนั่นมาจากเจ้านี่เอง
ใช่สิเจ้าคะก็มีพิมพ์อยู่คนเดียวเปล่าเปลี่ยวเอกา
<laughs> เจ้าเป็นอะไรไปเล่า
ไพฑูรย์คิดถึงเสด็จแม่ คิดถึงเสด็จพี่ศรีวิชัยเหลือเกิน
<laughs> เจ้าคงเหงามากสินะ
เจ้าค่ะ
ถ้าเช่นนั้น พรุ่งนี้เช้าข้าจะฝึกเจ้า พร้อมกับพี่น้องทั้งหมดของเจ้าดีไหมล่ะ
ฮะ หมายถึงท่านตาจะเรียกทุกคนออกมาเหรอเจ้าคะ
ได้สิ แต่เพียงชั่วคราวนะ